สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการสอบสัมภาษณ์การสอบสัมภาษณ์ตำแหน่งนักเทคนิคการแพทย์ในออสเตรเลียนะคะ ว่าเจอคำถามอะไรบ้างนะคะ การสอบสัมภาษณ์นี้ก็ถือว่าสำคัญเตรียมตัวอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า เรามีคู่แข่งเยอะมากมาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ เราเราต้องการที่จะยืนหนึ่งนะคะ ต้องการที่จะเป็นที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมระดับหนึ่งนะคะ จากที่ไปเข้าห้องสัมภาษณ์มานะคะ ประมาณ สองสามสี่ที่จำไม่ได้แล้วค่ะ ก็ ส่วนมากจะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของ personality นะคะ จะดูว่าเรามีการตอบคำถาม แล้วก็มีทัศนคติ ไปในทางแบบไหน สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ไหมประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ scientific knowledge นะคะ ก็จะสอบถามเกี่ยวกับ academic วิชาการต่างๆนะคะ คิดว่าน่าจะแล้วแต่ตำแหน่งนะคะ ที่เราสมัครไปถ้าเราตำแหน่งสมัครแค่ hemato เขาก็อาจจะถามแค่ hemato สมัคร blood bank ก็จะเป็นแค่ของ blood bank นะคะ แต่ทีนี้ ส่วนตัวนะคะสมัครสมัคร multi skill ไป จะเจอคำถามของทุกสาขานะคะ ก็จะแบ่งเป็น hemato blood bank chem micro นะคะส่วนมากจะเป็นผ่านซูมนะคะ ยกเว้นว่า สมัครที่ที่สามารถเดินทางได้นะคะ ในห้องสัมภาษณ์นะคะ ก็จะมีคนสัมภาษณ์เราประมาณ สามถึงห้า คนนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนกันสลับกันยิงคำถามมานะคะ เริ่มต้นเขาก็จะเล่ารายละเอียดของตำแหน่งให้เราฟังนะคะ แล้วก็ ให้เราแนะนำตัวนะคะ แล้วก็บอก ประสบการณ์ที่ผ่านมาเราทำอะไรมาบ้างนะคะ ประมาณนี้ เป็นการ warm up นะคะ จากนั้นก็จะเข้า สู่ช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นช่วงของ คำถามเกี่ยวกับ personality นะคะ ก็จะเป็นคำถาม แบบจิตวิทยาทั่วไปนะคะ แล้วก็ แล้วก็แค่แสดงตัวตนของเราออกมานะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะถามหนึ่งนะคะที่จะเจอเกือบทุกที่เลยนะคะ ก็จะคือก็คือทำไมเขาต้องเลือกเรานะคะ ก็คือเราก็ต้องเตรียมไปว่าเรามีจุดเด่นอะไรนะ แล้วก็ทัศนคติ อื่นๆนะคะ เช่น ถ้าเพื่อนที่ทำงานเขา complain ว่าเราไม่ทำงานที่มันยากๆ หรือว่าเจอที่ยากๆ เราชอบโยนให้คนอื่นทำเราจะทำยังไงนะคะ หรือว่ายกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เหมือนมัน challenge แล้วก็เจออุปสรรคอะไรแล้วเธอผ่านมันมายังไงนะคะ การทำงานภายใต้ความกดดัน การทำงานใน ที่ที่ยุ่งมากๆนะคะ มีการจัดการ มีการ manage ยังไงนะคะ มีทัศนคติแบบไหน แล้วก็มี วิธีการ วิธีการที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงนะคะ ประมาณนั้น ต่อไปก็จะเป็นช่วงที่สองนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการ ตอบคำถามทาง วิชาการนะคะ hemato นะคะ คำถามที่เจอก็ ซี บี ซี คนไข้นะคะ แล้วเจอฮีโมโกลบินต่ำนะคะ แล้วเราคิดว่ามันเกิดจากตัวอย่างเกิดการ hemolyze นะคะ เรามีวิธีตรวจสอบยังไง แล้วเรามีขั้นตอนอย่างไรต่อไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ คนไข้มี fever มานะคะ เราสามารถใช้ผล ซี บี ซี ในการ investigate ยังไงได้บ้างนะคะ อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เกิด hemolytic blood picture นะคะ เมื่อไหร่ที่เราจะสามารถเจอ fragments เจอ spherocyte เจอ bite cell สาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ พี ที พี ที ที fibrinogen prolong นะคะ แล้วก็การแปลผลของ coagulation study นะคะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือการ troubleshooting นะคะ การใช้เครื่องค่ะ การแก้ปัญหาการใช้เครื่องนะคะ เช่นในเครื่อง X N analyzer นะคะ ถ้าเราเจอ X bar error นะคะ เราสามารถ troubleshooting ยังไงนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ๋อจำได้อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็จะถามว่าอะไรที่ทำให้ เอ็ม ซี เอช ซี สูงบ้างนะคะ Blood bank นะคะ Massive blood transfusion นะคะ มีโปรโตคอลยังไง requirements ต่างๆนะคะ ของการให้เลือด neonates นะคะกรุ๊ปเลือดนะคะ forward and reverse grouping นะคะ เขาก็จะยกตัวอย่างผลการตรวจเลือด เอ บี โอ discrepancy นะคะ มาให้เราแล้วก็ถามว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ การตรวจการจ่ายเลือด emergency นะคะ ถ้าเกิดคนไข้มาห้องฉุกเฉินนะคะ แล้วก็หมอขอเลือดด่วนมานะคะ แต่เราค้นประวัติแล้วพบว่าคนไข้มี anti C นะคะ แล้วเราจะปฏิบัติยังไงนะคะ hemato นะคะเขาจะแยกส่วนของ morphology ออกมาให้ด้วยนะคะ morphology เขาก็จะเป็นรูปภาพก็จะให้รูปภาพมานะคะ ก็จะเป็นภาพความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมานะคะ แล้วก็ให้เราตอบว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เจอเซลล์ผิดปกติเหล่านี้นะคะ มีตั้งแต่เป็นรูป blast นะคะ blast ระยะต่างๆนะคะ ให้เราบอกระยะมา แล้วก็ white blood cell change ต่างๆนะคะ เช่นรูปของ atypical limb นะคะ toxic granule butterfly cell malaria นะคะนะคะ bite cell spherocyte elliptocyte platelet satellitism นะคะ case study นะคะ ก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆของ ซี บี ซี มานะคะ แล้วก็ตอบนะคะว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด blood picture นี้นะคะ แล้วก็เรา investigate further ได้ยังไงนะคะ ในการ confirm นะคะ อันนี้ก็ต้องไปเตรียมมานะคะ อะไรสูงอะไรต่ำลักษณะไหนที่สัมพันธ์กับโรคอะไรนะคะ ต่อมานะคะเป็น chem นะคะ chem จะถาม คิว ซี ซะส่วนมากนะคะ รู้จัก internal external คิว ซี ไหม ถ้าเกิดมี shift อย่างนี้หรือว่าเทรนอย่างนี้นะคะ ให้เราจะแก้ยังไงนะคะ ถ้าเราสงสัยว่าเลือดที่เราได้รับมาเนี่ยเกิดการ contaminate นะคะ เรามีการเราจะเช็คได้ยังไงนะคะ ประมาณนั้น อีกตัวอย่างหนึ่งเขาก็จะให้ผลเหมือน Pro บี เอ็น พี มานะคะ สูงแบบลิ่วเลยนะคะ เขาบอกว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ เราจะมีขั้นเราจะ take action ยังไงนะคะ เท่าที่จำได้นะคะก็จะปิดท้ายด้วย microbiology นะคะผล ซี เอส เอฟ กลูโคสต่ำโปรตีนสูงนะคะ ถ้าเราเจอผลแบบนี้นะคะ เกิดจากอะไรได้บ้าง เราจะคุยกับหมอหรือว่าแนะนำหมอในการ ส่งตรวจอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ให้ยกตัวอย่างเชื้อนะคะที่ทำให้เกิด meningitis นะคะ เขาจะให้ภาพมาอีกนะคะ เป็นภาพของผล Gram stain นะคะ ก็ให้เราบอกว่าเป็นเป็นผลแกรมบวกแกรมลบมีรูปร่างแบบไหนประมาณนี้ค่ะเข้าไปแรก ๆ ก็ ตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่านึกว่าจะเจอคำถามที่แบบ basic basic แต่ ไปเจอจริงๆเขาถามค่อนข้างลึกเหมือนกันนะ ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวไปดีๆนะคะ จบช่วงการตอบคำถามก็จะเป็นช่วง cool down นะคะ ก็จะเล่า ว่าช่วงระยะเวลาในการรอผลประมาณไหนนะคะ แล้วเขาจะบอกผลเราทางไหน บางทีเขาจะเก็บเราไว้ใน แฟ้มของเขานะคะว่าเราไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าเราไปอยู่ในส่วนของ suitable นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งว่างเขาจะเก็บ ผลของเราไว้ปีหนึ่งนะคะ แล้วเขาจะไปคัดเลือกรายชื่อเราที่อยู่ในนั้นออกมานะคะ หรือว่าเขาอาจจะไปจัดเราไปอยู่ในหมวดที่แบบ unsuitable เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการรับสมัครเราก็ต้องสมัครเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่ง ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่กำลังเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์อยู่นะคะ ถ้าตื่นเต้นน้อยก็เตรียมตัวไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าตื่นเต้นมากก็เตรียมตัวไปดีๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอให้ สมหวังแล้วก็โชคดีในการสอบสัมภาษณ์ทุกคนนะคะ คลิปหน้าจะมาเล่าความแตกต่างของการทำงานใน แลบที่ไทยแล้วก็แลบที่ออสเตรเลียนะคะ ว่ามีโครงสร้างหรือ ความแตกต่างตรงไหนยังไงนะคะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย